สวัสดีครับ ผมเต้จากช่องพลังใจดูดวงครับ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงประจำวันเกิดนะครับของคนเกิดวันศุกร์ในเดือนกันยายนปี 2568 นะครับ ครั้งนี้เราจะดูแตกต่างจากครั้งก่อนๆนะไม่ใช่แค่เห็นมืออย่างเดียวนะ จะเห็นหน้าเห็นตากันบ้างและจะได้ไม่เบื่อนะครับคนเกิดวันศุกร์นะในเดือนนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ เราจะดูพื้นดวงนะครับ จะดูในรูปแบบเซนติคอร์สทั้งหมด 10 ใบด้วยกันนะครับ ให้ตั้งจิตตั้งใจไปพร้อมๆกับการสับไพ่นะครับ ใบที่ 1 ไพ่ขึ้นเป็น 2 เหรียญ ใบที่ 2 ไพ่ขึ้นเป็น 3 ถ้วย ใบที่ 3 ไพ่ขึ้นเป็นเตส ใบที่ 4 ไพ่ขึ้นเป็น 3 เหรียญ ใบที่ 5 ไพ่ขึ้นเป็น 8 เหรียญ ใบที่ 6 ไพ่ขึ้นเป็นอัศวินถือไม้ ใบที่ 7 ไพ่ขึ้นเป็น The Empress ใบที่ 8 ไพ่ขึ้นเป็น The Star ใบที่ 9 ไพ่ขึ้นเป็น 9 เหรียญ และใบสุดท้ายนะใบที่ 10 ไพ่ขึ้นเป็น The Hierophant พลังงานของคนเกิดวันศุกร์ในเดือน กันยานะเป็นพลังงานของ การติดต่อการพูดคุยการเข้าหาผู้คนนะเป็นช่วงของการประคองนะประคองตัวเองประคองการกระทำเพราะว่าตำแหน่งตัวตนเนี่ยไพ่ขึ้นเป็น2เหรียญเนี่ยบ่งบอกในเรื่องของการที่มันเหมือนพยายามจะ ประคองในเรื่องของการใช้ชีวิตนะเรื่องต่างๆการพบปะผู้คนไพ่ขึ้นเป็น3เหรียญไพ่ขึ้นเป็น3ถ้วยนะทั้ง3เหรียญ3ถ้วยเนี่ยบ่งบอกเรื่องของการติดต่อการสื่อสารกับผู้คนมันเหมือนเป็นการที่คุณอยากจะหาช่องทางลู่ทางให้กับตัวเองนะแต่ว่าในจุดตำแหน่งของอดีตเนี่ยไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของ8เหรียญนะ8เหรียญคือการกระทำอย่างใจจดใจจ่อแล้วการกระทำนี้มันมีเกี่ยวข้องกับบุคคลด้วยซึ่งสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่มันส่งผลนะส่งผลในปัจจุบันที่ทำให้คุณพบโอกาสดีๆจากผู้คนคุณพบโอกาสดีจากการติดต่อการสื่อสารซึ่งหากในปัจจุบันตัวคุณเนี่ยไพ่ก็ยังขึ้นเป็นทั้ง2เหรียญทั้ง3ถ้วยเนี่ยคือการติดต่อสื่อสารคือไอ้เรื่องการติดต่อสื่อสารเนี่ยมันมีมาทั้งอดีตแล้วก็ปัจจุบันด้วยนะครับซึ่งในอนาคตเนี่ยไพ่ขึ้นในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะ เพราะว่าอนาคตไพ่ขึ้นเป็นเดทการติดต่อการสื่อสารแล้วก็ไพ่ขึ้นเป็นอัศวินถือไม้นะคือการที่มันได้รับโอกาสในเรื่องของการทำงานในเรื่องของการใช้ชีวิตในเรื่องของผู้คนนะแล้วไพ่คือส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันเป็นในความหมายที่มันไป สอดคล้องกันนะอดีตมันมีทั้งในเรื่องของการติดต่อสื่อสารนะครับปัจจุบันนะไพ่ขึ้นติดต่อสื่อสารและอนาคตเดทนี่ก็บอกอีกหนึ่งข้อคือติดต่อสื่อสารเหมือนกันนะครับงั้นพลังงานในเรื่องของคน เกิดวันศุกร์เนี่ยมันเป็นเรื่องของการสื่อสารการพูดคุยเพื่อที่จะให้มันเกิดบางสิ่งบางอย่างเป็นในเรื่องของความสำเร็จเป็นเรื่องของสิ่งที่คุณคาดหวังไพ่ขึ้น The Star สิ่งที่คุณหวังเอาไว้เนี่ยมันจะได้ตามที่คุณตั้งใจซึ่งพลังงานของคนรอบข้างไม่ต้องพูดถึงเพราะว่าไพ่ขึ้นทั้ง3ถ้วยแล้วก็3เหรียญการติดต่อการสื่อสารคนรอบข้างหรือขอให้ใครช่วยขอให้ใครทำอะไรเนี่ยคุณจะมีโอกาสที่ดีไม่ว่าจะเป็นคนรอบข้างคนอายุเท่ากันคนอายุน้อยกว่าคนอายุมากกว่าผู้หลักผู้ใหญ่นะคุณจะได้รับโอกาสดีๆนะครับจากผู้หลักผู้ใหญ่ได้ด้วยเช่นกันนะครับ ในเรื่องของตำแหน่งอุปสรรคไพ่ขึ้นเป็น The Empress นะอุปสรรคมาจากการอย่านิ่งนอนใจนะในเรื่องเสี่ยงต่างเมื่อโอกาสมีมาแล้วเนี่ยควรไขว่คว้าในไพ่ขึ้นคว้าดาวนะ ในเรื่องของการที่คุณคาดหวังอยากจะทำสิ่งไหนทำสิ่งใดเนี่ยก็ขอทำให้เต็มที่นะครับอย่าไปรีรอนะบางทีรีรอนิ่งนอนใจเกินไปเนี่ยปัญหามันเกิดขึ้นมันลดลอยโอกาสต่างๆที่มัน มีเข้ามานั่นเองนะครับ มาดูสำหรับในเรื่องของความรักคนโสดเป็นอย่างไรนะคนโสดไพ่ขึ้นเป็นพลังงานของการติดต่อการพูดคุยนะคือคนโสดเนี่ยไพ่ขึ้นเป็นสามเหรียญเนี่ยบ่งบอกในเรื่องของการพูดการคุยการเจรจาการพาทีการเข้าหานะการพบการเจอมีการบอกต่อมีการพูดคุยและมีความคาดหวังเข้ามาข้องเกี่ยวด้วยมันมีความคิดหวังอยากจะ แบบได้คนดีๆต่อใจดีทั้งหน้าตาดีทั้งนิสัยมันมีความคาดหวังอยู่เหมือนกันนะครับแล้วเนี่ย คนเกิดวันศุกร์นะครับมีโอกาสนะมีเปอร์เซ็นต์โอกาสพบรักเนี่ยอยู่ที่ 70% นะโอกาสเยอะไม่ใช่น้อยเลยนะแต่ที่ว่าตัวคุณเนี่ยก็อย่าคาดหวังเยอะจนเกินไปหรือว่าอย่าสเปคสูงเกินไปก็แล้วกันเพราะโอกาสดีๆเนี่ยมันมีเข้ามานะครับอ่ะมาดูซิว่าวิธีการเพิ่มเปอร์เซ็นต์ดีกว่านะให้เปอร์เซ็นต์มันเพิ่มขึ้นนะจาก70 80เป็น100ไปเลยนะทำอย่างไรไพ่ขึ้นเป็นหนุมานพบบุตรนะครับเนี่ยเป็นพลังงานการพิสูจน์ตัวเองพิสูจน์ตัวเองว่าคุณมี ในเรื่องของการเปิดใจในเรื่องของการพิสูจน์ว่าจริงๆแล้วคุณก็ไม่ได้มาหลอกใครนะหรือคุณพิสูจน์ใจตัวเองนี่แหละว่าคุณจะเปิดใจแล้วมันทำให้ในเรื่องของความรักมัน มีการ เข้าหาพูดคุยพบเจอและก็พัฒนาความสัมพันธ์ไปได้มีโอกาสพบรักเพิ่มขึ้นจากการที่คุณเปิดใจนะเปิดมุมมองบางทีคุณปิดกั้นตัวเองมันทำให้ใครพูดมาก็ตามมาต่อไปไม่สนใจอะไรใครเลยเนี่ยมันยิ่งทำให้ ไม่พบรักได้ด้วยอ่ะดูซิไหนพูดคำว่าไม่พบรักแล้วสิ่งที่ต้องระวังที่ทำให้เปอร์เซ็นต์ลดดูซิว่าเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นแทงข้างหลัง นะมันจึงเป็นความกลัวนะกลัวในอดีตนี่แหละคือกลัวว่าในเรื่องของความรักจะนำพาความทุกข์นำพาความไม่สบายใจนำพาความทุกข์ต่างๆที่เกิดขึ้นนะทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นสิ่งที่คุณอยากลองหรือคิดไปเองจนเกินไปมันทำให้เปอร์เซ็นต์ลดนะทำให้คุณไม่กล้าที่จะไปสานสัมพันธ์ไม่กล้าจะไปพูดคุยอะไรเยอะแล้วมันทำให้เปอร์เซ็นต์ในเรื่องของความรักที่จะพบรักเนี่ยมันก็ลดลงได้ด้วยเช่นกันนะต้องระวังให้ดีนะครับมาดูสำหรับความรักคนที่มีคู่กันบ้างคนมีคู่เป็นอย่างไรนะคือเจ้าชะตาในไพ่ขึ้นในเรื่องของการประคองนะประคองความรักด้วยการทำหน้าที่ตัวเองนะให้ ในเรื่องความมั่นคงในเรื่องของการวางแผนอนาคตกับครอบครัวนะอนาคตถึงความรักที่มันต้อง ก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นนะส่วนคู่คุณนะไพ่ขึ้นมาเขาก็ไปตามคุณนะเขาก็มีการให้กำลังใจที่ดีกับตัวคุณด้วยซ้ำไปแต่ว่า สิ่งที่มันมีความคาดหวังตัวคุณบางครั้งมันสูงเกินไปไพ่ขึ้นเสือตาเนี่ยมันเป็นความคาดหวังที่มันบางทีมันได้บ้างไม่ได้บ้างนะมันอยู่ที่ใจตัวเขาด้วยนะบางทีก็ต้องมีการพูดคุยเพื่อจะ ให้ใจเนี่ยมันเข้าใจกันมากยิ่งขึ้นนะไอ้ความคาดหวังเนี่ยบางทีต้องบางทีพอไพ่ขึ้นแบบนี้บางทีมันก็เกิดจากตัวคุณด้วยไม่ใช่ตัวเกิดตัวคู่ของคุณนะก็ต้องสังเกตดูดีว่าสิ่งที่เป็นความคาดหวังเป็นตัวคุณหรือคู่ของคุณกันแน่อันเนี้ยก็ต้องไปดูตามแต่ละบุคคลนะครับ แล้วเนี่ยเปอร์เซ็นต์ความรัก หวานชื่นนะครับอยู่ที่ 60% นะในช่วงนี้เป็นช่วงของการประคับประคองความรักให้มีความหวานชื่นเพิ่มขึ้นอ่ะมาดูวิธีการเพิ่มเปอร์เซ็นต์ดีกว่าให้ความรักหวานชื่นเพิ่มขึ้นนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นพระศุกร์โอ้โหตรงกับวันศุกร์เลยนะ พลังงานของพระศุกร์เนี่ยผมบอกความสุขตรงตัวเลยการสร้างความสุขร่วมกันการไปเที่ยวการกินอาหารร่วมกันการโทรหากันการมาพบมาเจอกันมีเวลาให้กันให้เพิ่มมากยิ่งขึ้นเนี่ยเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของความรักที่หวานชื่นเพิ่มขึ้นมาเป็นเหมือนเติมเชื้อไฟที่มันมีพลังงานที่มีไฟอยู่แล้วเติม ฟืนเข้าไปเติมไม้เข้าไปนะไฟมันจะลุก โชติช่วงชัชวาลเลย <laughs> คือมันทำให้พลังงานของความรักเนี่ยมันมีไฟมากขึ้นมีความสุขมากขึ้นมีความหวานชื่นมากขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูสิ่งที่ต้องระวังดีกว่าทำให้เปอร์เซ็นต์ลดนะดูซิคนมีคู่เป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นสิโรราบนะครับมันเป็นเรื่องของการ เนี่ยดูเป็นอะไร เสือนะเสือเป็นอย่างไรเสือมีอัตตานะเสือไม่ยอมใครนะบางครั้งเรื่องของอัตตาตัวตนเนี่ยฉันจะเป็นอย่างเงี้ย เธอเป็นไงก็ไม่รู้ว่าฉันจะเป็นอย่างเงี้ยมันต่างฝ่ายต่างกันเป็นแบบนี้มันยิ่งทำให้มันแยกออกจากกันนะไม่แยกกายก็แยกใจนะมันทำให้เหมือนทีเล็กทีน้อยอ่ะสุดท้ายแล้วมันไม่เข้าใจกันเนี่ยสิ่งที่ต้องระวังทำให้เปอร์เซ็นต์ความรักหวานชื่นลดลงไปด้วยเช่นกันนะครับ มาดูในเรื่องของการงานกันบ้างดีกว่านะการงานในสำหรับคนที่กำลังหางานเป็นอย่างไรนะครับ คนที่กำลังหางานในช่วงนี้เป็นช่วงของการติดต่อนะการสื่อสารนะการตั้งเป้าหมายให้กับตัวเอง ถามว่าพลังงานดีไหมพลังงานดีนะพลังงานดีมากสำหรับในเรื่องของการหางานนะเพราะว่าไพ่ขึ้นเป็น2เดทคือคุณพยายามทำทุกวิธีทางนะประคับประคองตัวเองอยู่แต่ว่ายังดีนะว่ามันมีคนมาแบบช่วยเหลือนะมีคนมาให้คำปรึกษาแต่ว่าบางอย่างอย่าคาดหวังเยอะนะอย่าคิดเยอะจนเกินไปทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นสิ่งที่ ตัวคุณเองต้องมีการดูนะแล้วก็ไตร่ตรองอะไรคือสิ่งที่คุณชอบอะไรคือสิ่งที่คุณไม่ชอบและก็ทำในสิ่งที่ชอบและทำในสิ่งที่คุณถนัดนะและศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมจะเป็นการสร้างโอกาสให้กับตัวเองนั้นเปอร์เซ็นต์ สำหรับคนที่กำลังหางานมีโอกาสได้งานอยู่ที่ 70% นะมีโอกาสได้งานมาจากผู้คนคนรอบข้างเพียงแค่ว่าทำในสิ่งที่ชอบทำในสิ่งที่รักก็จะทำสิ่งเหล่านั้นได้ดีด้วยเช่นกันนะครับมาดูซิว่าในเรื่องของ วิธีการเพิ่มเปอร์เซ็นต์นะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ให้เพิ่มขึ้นทำอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นพระแม่โพธิ์ศพ ความอุดมสมบูรณ์นะพระแม่โพธิ์ศพบ่งบอกเรื่องของ การทำด้วยความ รัก การทำด้วย ใจที่มีความมุ่งมั่นนะทุกๆอย่างเมื่อคุณทำอย่างเต็มที่ไม่ย่อท้อไม่ยอมแพ้มันจะทำให้เกิดความสำเร็จมากขึ้นศึกษาก็ศึกษาต่อนะอย่าเป็นคนที่น้ำเต็มแก้วเป็นน้ำที่ ต้องศึกษาตลอดเวลานะเติมน้ำได้ตลอดเวลานะทำให้คุณเก่งในรอบด้านและโอกาสต่างๆก็จะเพิ่มมากขึ้นจากการที่คุณศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมและทำในสิ่งที่คุณรักนั่นเองนะครับ มาดูสำหรับในเรื่องของ สิ่งที่ต้องระวัง สิ่งต้องระวังที่ทำให้เปอร์เซ็นต์ลดนะครับเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็น ป่าวประกาศเนี่ยไพ่ขึ้นเป็นเทวดาเลยนะในเรื่องของพลังงานของ การกระทำบางสิ่งบางอย่างที่มันชะล่าใจไปหน่อย ได้แน่นอนไม่ต้องกลัวอะไรได้แน่นอนแต่บางสิ่งบางอย่างก็อย่าแบบ ประมาทนะทุกอย่างมันมีผิดพลาดกันได้หมดแหละไม่ได้หมายความว่าคุณจะผิดพลาดเลยนะแต่อย่าประมาทกับการใช้ชีวิตอย่าประมาทว่าไปสมัครที่หนึ่งแล้ว ไม่เป็นไรงั้นนอนอยู่บ้านเลยไม่ได้นะทุกอย่างมันก็ต้องมีแผนสำรองเอาไว้ด้วยหรือเวลาจะไปสัมภาษณ์งานมั่นใจเกินไปไม่เตรียมตัวอะไรไปเลยก็มีโอกาสผิดพลาดได้ด้วยเนี่ยต้องระมัดระวังให้ดีทำให้เปอร์เซ็นต์ที่จะได้งานลดลงได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูสำหรับในเรื่องของคนที่มีงานกันบ้างนะครับเราดูทั้งในเรื่องคนที่ทำงานประจำนะคนทำธุรกิจส่วนตัวทำฟรีแลนซ์นะครับก็มาดูในเรื่องของคนที่มีงานได้เลยนะอ่ะมาดูซิเป็นอย่างไรนะครับไพ่ขึ้นเป็นพลังงานของการติดต่อการสื่อสารนะกับผู้คนนะกับคนรอบข้างกับเพื่อนร่วมงานกับการดีลงานคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวการดีลงานกับลูกค้าดีลงานหาหุ้นส่วนต่างๆนะหุ้นส่วนดีมากนะครับไพ่ขึ้นเป็นสามเหรียญนี่คือการร่วมหุ้นการลงทุนอะไรทุกนี้มันดีมากการเสริมหรือคนที่ทำงานประจำเนี่ยอยากจะร่วมหุ้นลงทุนได้ไหมได้นะมันเหมือนมีการสร้างโอกาสดีๆให้กับตัวเองเนี่ยเพิ่มมากยิ่งขึ้นแต่ที่อยู่ที่ว่าตัวคุณเนี่ยก็ต้อง ประคองให้ดีต้องเลือกคบคนที่ดีด้วยไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวปัญหามันก็เกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับดังนั้นเนี่ยเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของการงานเติบโตเนี่ยอยู่ที่ 70% นะโอกาสดีๆจะเริ่มมีเข้ามาทั้ง ในเรื่องของความคิดทั้งเรื่องโอกาสต่างๆด้วยเช่นกันนะครับมาดูวิธีการเพิ่มเปอร์เซ็นต์ดีกว่าเพิ่มเปอร์เซ็นต์ให้งานเติบโตเพิ่มขึ้นทำอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นพระศิวะดื่มพิษนะครับการเพิ่มอย่างไร สิ่งที่มันผิดพลาดเนี่ยดื่มพิษพญานาคนะดื่มพิษพญานาคนี่ คุณคิดดูแค่พิษงูว่าจะแย่แล้วพิษพญานาคเลยนะ คือในเรื่องของการที่คุณเคยผิดพลาดเรื่องอะไรมาลองคิดดูซิมีอะไรนะแล้วนำมาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองทั้งเรื่องของความสามารถทั้งเรื่องของ การเสริมความสามารถที่คุณไม่มี ผิดพลาดเรื่องอะไรแก้ไขหรือคุณขาดด้านไหนคุณเสริมเพิ่มเติมเซลล์นี้มันจะทำให้การเป็นการเพิ่มโอกาสที่เพิ่มมากขึ้นหรือทำให้ผู้หลักผู้ใหญ่เห็นถึงศักยภาพที่คุณเพิ่มมากขึ้นเนี่ยทำให้คุณมีโอกาสเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งโอกาสดีๆจะมีเข้ามาหรือคนที่เป็นทำธุรกิจเนี่ยคุณมีทักษะเพิ่มขึ้นคุณมีเรื่องอะไรที่ไปคุยกับ ลูกค้าได้มากขึ้นหรือสร้างแบรนด์ใหม่ๆมาได้มากขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูสำหรับสิ่งที่ต้องระวังดีกว่าที่ทำให้เปอร์เซ็นต์ลดนะครับเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นหุ่นฟางนะโอ้โหจะมีคนได้ของไหมเนี่ยนะอย่าไปกลัวเกินไปนะไพ่ขึ้นพลังงานของการที่ กลัวเกินไปคิดเยอะเกินไปนะสิ่งต่างๆที่มันเป็นพลังงานของ ผูกใจเจ็บกับคนนะเพราะว่าในเดือนนี้เป็นเดือนของการติดต่อสื่อสารกับผู้คนนะบางครั้งความคิดลบกับคนเนี่ยมันทำให้คุณไม่อยากที่จะไปคุยกับใครแต่บางครั้งการที่ไม่เลือกไม่คุยกับใครเลยเนี่ย ไม่ดีนะเพราะหนึ่งแต่ถ้าคุณทำงานประจำเนี่ยคุณไม่คุยกับใครเลยคุณไม่คุยกับเพื่อนร่วมงานคุณไม่คุยกับหัวหน้างานคุณไม่คุยกับใครเลยเนี่ยมันยิ่งทำให้การติดต่อสื่อสารมันแย่การพูดคุยมันแย่เกิดปัญหาอะไรคุยกับใครไม่ได้นะงานมันก็จะเป็นปัญหางานมันก็จะลดลงหรือคุณถูกเกลียดชังได้ง่ายเพราะว่าคุณไม่คุยกับใครถูกไหมหรือถ้าคุณทำธุรกิจส่วนตัวคุณไม่คุยกับใครเลยจะทำธุรกิจได้ไงคุณทำคนเดียวเหรอไม่ได้นะทุกๆอย่างมันต้องเกิดจากการสื่อสารอย่าผูกใจเจ็บกับคนให้อภัยคนบ้างเปอร์เซ็นต์ในเรื่องความเติบโตมันก็จะไม่ลดลงจากการที่คุณพูดคุยกับคนแต่ถ้าคุณไม่คุยกับใครเลยเปอร์เซ็นต์ลดแน่นอนต้องระวังให้ดีนะครับ มาดูสำหรับในเรื่องของการเงินกันบ้างนะครับการเงินในช่วงนี้ช่วงของการประคับประคองนะการเงินในช่วงนี้เหมือนแบบชักหน้าไม่ถึงหลังเหมือนกันในเรื่องของการใช้จ่ายต่างๆนะหมดไปกับเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องหมดไปกับเรื่องส่วนตัวนะถ้าเป็นผู้หญิงก็เป็นอารมณ์แบบซื้อเครื่องสำอางซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อนั่นซื้ออ c เซอรี่นะซื้อเสื้อผ้านะหรือบางคนมีไปเดินป่าหรือเปล่านะไปเที่ยวต่างจังหวัดเที่ยวต่างประเทศไปเที่ยวกับเพื่อนนะมีการไปหมู่คณะไปแบบหมู่คณะมันเลยทำให้เกิดรายจ่ายเพิ่มขึ้นนะมันบางทีมันก็มาจากความทุกข์นั่นแหละมันมาจากความที่คุณอยากจะหาความสุขใส่ตัวก็ต้องระมัดระวังเรื่องรายจ่ายให้ดีนะครับแล้วเนี่ยเปอร์เซ็นต์เงินไม่ขาดมืออยู่ที่ 60% นะถามว่ามันขาดมือไหมมันก็ยังพอไปได้แต่อย่ามากเกินไปเดี๋ยวมันจะกลับกลายเป็นเปอร์เซ็นต์ลดลงไปนะระวังให้ดีนะครับ มาดูซิว่าคุณจะมีโชคมากับอะไรนะมีโชคมากับอะไรมาดูซิ โชคการเงินมากับอะไรไพ่ขึ้นเป็นธันวันตรีนะพลังงานธันวันตรีบ่งบอกในเรื่องของโอกาสดีๆเนี่ยมาโอกาสดีๆมาจาก มือสองข้างของคุณมาจากการสื่อสารมาจากการพูดคุยและมาจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่อยู่เบื้องบนนะครับและในเรื่องของการเงินเป็นงานติดต่อการสื่อสารจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือในเรื่องของการเงินแต่ถ้า พลังงานตรงนี้ถ้าคุณไม่สนใจไม่เอาเนี่ยโชคมันก็ไม่มานะเพราะมันโชคมาการติดต่อสื่อสารถ้าคุณไม่คุยกับใครเลยเนี่ยมันยิ่งทำให้คุณหมดโชคด้านนี้ไปด้วยเรื่อยๆเช่นกันก็ต้องระวังให้ดีด้วยนะครับ มาดูเรื่องของสุขภาพสุขภาพนะระวังเรื่องของ อากาศ แล้วก็ในเรื่องของ การนอนหลับนะบางทีเครียดนะนอนไม่หลับฟุ้งซ่านนะนอนไม่เคยพอตื่นมามันก็มีเฟรชตื่นมามันก็เหนื่อยตื่นมารู้สึกเฮ้ยทำไมมันง่วงเหงาหาวนอนแบบไม่ไหวเลยนะต้องระวังให้ดีเหมือนกันเพราะว่าสุขภาพที่สะสมไปเรื่อยๆเนี่ยมันยิ่งทำให้ร่างกายมันถดถอยร่างกายไม่แข็งแรงช่วงนี้ก็ต้องดูแลสุขภาพร่างกายของตัวคุณให้ดีจะได้ไม่ป่วยง่ายจะได้มีแรงที่จะหาเงินมีแรงที่จะทำงานมีแรงที่จะดูแลคนที่คุณรักด้วยเช่นกันนะครับ สุดท้ายไพ่อยากจะเตือนอะไรนะครับสำหรับคนเกิดวันศุกร์นะดูซิเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นผูกมัด ในเรื่องของใจเนี่ยบางทีอย่าไปผูกมัดยึดติดกับเรื่องราวในอดีตความผิดพลาดในอดีตทุกๆอย่างมันคือเรื่องของตัวคุณที่ต้องจัดการด้วยตัวคุณเองแต่บางสิ่งบางอย่างคุณผูกก็ต้องแก้นะเรียนผูกก็ต้องเรียนแก้ด้วยเพื่อที่จะขจัดปัญหาอย่าปล่อยปัญหาทิ้งไว้เพราะว่าสุดท้ายแล้วปัญหามันก็จะเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับไพ่ขึ้นออกมาไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของ นะไพ่ขึ้นเป็นแบบตีสองหน้าเลยนะไพ่ขึ้นเป็นเสแสร้งนะพลังงานของการเสแสร้งคือบางสิ่งบางอย่างการอยู่กับคนเนี่ยไม่จำเป็นต้องเชื่อทุกๆคนไปหมดเลยหรือไม่จำเป็นต้องหนีห่างไปกับทุกคนหมดเลยแต่มันเป็นเรื่องการใส่หน้ากากใส่กันบ้างนะมันทำตามหน้าที่เวลาคุณทำงานก็ทำตามหน้าที่กันไปอย่าไปคิดอะไรมากแต่ก็ไพ่สุดท้ายนะครับไพ่ขึ้นเป็น The Hierophant นะการให้อภัยไพ่ขึ้นพระใหญ่นะคือการให้อภัยกับทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นและทุกอย่างที่คุณประคองในเรื่องเงินในเรื่องงานก็จะมาเกิดความสำเร็จนะเพราะความสำเร็จมาจากอะไรมาจากการติดต่อการสื่อสารเพื่อจะให้เกิดความสมหวังดังใจในทุกเรื่องทุกอย่างของคนเกิดวันศุกร์เดือนกันยายนนะครับดาวเนี่ยดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ